จังหวัดนครสวรรค์ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบสานอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่นไทยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชน สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพการผลิตผ้าทอมือจังหวัดนครสวรรค์โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้กลุ่มทอผ้าในจังหวัดนครสวรรค์รวม ยี่สิบ คนได้เรียนรู้กระบวนการเทคนิคการย้อมสีธรรมชาติจากนายภูริพัฒน์กองทรัพย์กลุ่มทอผ้าบ้านห้วยแก้วอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรรวมถึงเรียนรู้การทอผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาจากศูนย์หม่อนไหมเขตสี่นครราชสีมาในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกใช้เส้นไหมการเก็บลวดลายและการฝึกทอลายขิดสำหรับโครงการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมระยะเวลา ห้า วัน ณ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านชุมตะบง หมู่ที่ แปด ตำบลชุมตะบง อำเภอชุมตะบง จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้รับเกียรติจากนายสุพจน์ตรีรัตนนุกูล นายอำเภอชุมตะบง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และในวันแรกของการอบรม นางจิรภาเชื้อดวงผุย พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ นางโสภีอภิจารี พัฒนาการอำเภอชุมตะบง นางพัฒนรีธนพิมพ์เมธา นายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอชุมตะบงได้ร่วมเรียนรู้การมัดย้อมสีธรรมชาติจากกลีบบัวและจากคราม จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้สวมใส่ผ้าไทยตามสไตล์ที่คุณชอบเพื่อสนับสนุนและเผยแพร่ภูมิปัญญาผ้าพื้นถิ่นไทยให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไป